เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางพนิพาวงศรี ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านท่าเดื่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 3 ปัจจุบันสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ขอนำเสนอปัญหาที่มา และแรงบันดาลใจในการจัดทำประเด็นท้าทาย ตามบันทึกข้อตกลงการพัฒนางาน PA ประจำปีงบประมาณ 2566 ประเด็นท้าทายการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านการเขียน เพื่อแก้ปัญหาการอ่านและการเขียน เรื่องสระเปลี่ยนรูป สระอะ และสระเอะ สภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน เนื่องจากโรงเรียนบ้านท่าเดื่อเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวน 49 คน มีครูไม่ครบชั้น และต้องสอนควบชั้น สภาพความเป็นอยู่ของนักเรียนจากการที่ดิฉันได้ออกเยี่ยมบ้านพบว่าผู้ปกครองส่วนมากทำอาชีพเกษตรกรรม และรับจ้าง นักเรียน50%อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ซึ่งบางครั้งท่านไม่สามารถช่วยเหลือด้านการทบทวนเนื้อหา หรือการบ้านที่ได้รับมอบหมายของนักเรียนเมื่ออยู่ที่บ้านได้ อันเนื่องมาจากปัญหาหลายประการ เช่นปัญหาด้านสายตาของผู้สูงอายุ การไม่รู้หนังสือ หรือมีภาระงานที่ต้องทำ จากสภาพปัญหาที่พบและแรงบันดาลใจในการแก้ปัญหา เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิดใน 2019 ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ทำให้พบว่านักเรียนเกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ จากการเรียนที่ผ่านมา เด็กบางคนเข้าถึงการเรียนออนไลน์ แต่บางคนไม่สามารถเข้าถึงการเรียนแบบออนไลน์ได้ เพราะไม่มีอุปกรณ์ หรือผู้ปกครองไม่มีเวลาช่วยสอน จึงทำให้ไม่สามารถพัฒนาทักษะต่างๆ ได้ดีเท่าที่ควร ปัญหาที่พบมากที่สุดคือการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ถึงอ่านได้ ก็อ่านช้า ซึ่งส่งผลต่อการเรียนในรายวิชาอื่นๆ เพื่อค้นหาสาเหตุจึงมีการทดสอบการอ่านการเขียนพยัญชนะและสระ ซึ่งพบว่านักเรียนจำสระไม่ได้ จากการทดสอบทำให้เราทราบว่านักเรียนอ่านและเขียนสะกดคำไม่ถูกต้อง ส่งผลให้อ่านและเขียนไม่ถูกต้องตามมา จากประเด็นปัญหาดังกล่าว ดิฉันได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานหรือ PA โดยมีประเด็นท้าทาย เรื่องการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านการเขียน เพื่อแก้ปัญหาการอ่านและการเขียนคำที่ประสมสระเปลี่ยนรูป สระอะ และสระเอะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ดิฉันได้จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการ Active Learning เริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ โดยพิจารณาจากมาตรฐานการเรียนรู้ วิเคราะห์บริบทของชุมชน บริบทของโรงเรียน และวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จะทำหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับธรรมชาติการเรียนรู้ของนักเรียน กำหนดหน่วยการเรียนรู้ ชื่อหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การสอนมุ่งเน้นให้เด็กได้ทำกิจกรรมด้วยตนเองมากที่สุด ผ่านกระบวนการกลุ่ม เกม สื่อการเรียนการสอน ผ่านกิจกรรมการแสวงหาความรู้ที่หลากหลาย เน้นทักษะการปฏิบัติในเวลาเรียนและนอกเวลาเรียน มุ่งพัฒนาเด็กให้เกิดองค์ความรู้ด้วยตนเองอย่างมีความสุข ดังนั้นดิฉันจึงได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของนักเรียนดังกล่าว คือแก้ปัญหาการอ่านและการเขียนคำที่ผสมด้วยสระเปลี่ยนรูป สระอะและสระเอะ ในรายวิชาภาษาไทย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องสระเปลี่ยนรูป แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องสระเปลี่ยนรูปสระอะและสระเอะ คือในขั้นนำดิฉันจะให้นักเรียนเล่นเกมทายคำ โดยครูนำเสนอผ่าน PowerPoint จำนวน 10 ข้อ จากนั้นให้นักเรียนทายว่าคำนั้นคือคำอะไร เมื่อนักเรียนทายคำได้ถูกต้อง ให้นักเรียนนำบัตรคำไปติดบนกระดาน เพื่อเป็นการนำเข้าสู่บทเรียนค่ะ จากนั้นฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอะและสระเอะ และอ่านแบบแจกลูกสะกดคำ จากบัตรคำที่ติดไว้บนกระดาน ครูก็ให้กำลังใจ และกล่าวชมเชยเพื่อให้นักเรียนสนใจ ที่จะฝึกอ่านมากขึ้น ช่วยฝึกสมองสองซีก ให้ทำงานประสานกันได้ดี สมองตื่นตัว ช่วยเรื่องการมองเห็นการได้ยิน ให้นักเรียนอ่านใบความรู้เพิ่มเติม และยกตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระอะและสระเอะ ที่มีความหมายที่นักเรียนรู้จักในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งแต่งประโยคด้วยวาจา ในตอนนี้จะช่วยนักเรียนเกิดกระบวนการคิด กระบวนการแก้ปัญหา เพื่อหาคำที่มีความหมายมาแต่งประโยค เพื่อใช้ในการสื่อสาร จากนั้นให้นักเรียนค้นหาคำที่มีสระเปลี่ยนรูป สระอะและสระเอะ จากหนังสือนิทานที่ตนเองชื่นชอบ แล้วเขียนลงในใบงาน นำคำเหล่านั้นมาแต่งประโยค เสร็จแล้วให้นักเรียนเลือกประโยคที่ตนเองชื่นชอบมาอ่านให้เพื่อนและครูฟัง คนละ1ประโยค ตอบจุดตัวชี้วัดที่2 คือนักเรียนเขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ และตอบจุดตัวชี้วัดที่3 แต่งประโยคต่างๆ เพื่อการสื่อสารได้ หลังจากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะการอ่านการเขียนเรื่องสระเปลี่ยนรูปสระอะ และสระอิ นักเรียนได้ฝึกอ่านคำได้ฝึกเขียนคำ เมื่อนักเรียนอ่านคำได้ เขียนคำได้ ก็ตรงกับจุดประสงค์ที่ว่า นักเรียนสามารถอ่านเขียนผสมคำที่มีสระเปลี่ยนรูปสระอะและสระอิได้ ต่อไปให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้โดยการสรุปความรู้ร่วมกัน ครูจะได้ทราบว่า เด็กเข้าใจเรื่องที่เรียนไปนั้นจริงๆ หรือเปล่า ฝึกเขียนคำในอากาศโดยการลากในอากาศ เพื่อให้นักเรียนได้ขยับร่างกาย นักเรียนมีความสุข และประมวลผลไปยังสมองเพื่อจำ สุดท้ายให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนเพื่อเป็นการวัดผล การประเมินผลการปฏิบัติงานของนักเรียน จะเป็นการประเมินจากสภาพจริง และประเมินจากการทำกิจกรรมชิ้นงาน ใบงานของนักเรียนทำให้ทราบผลการเรียนรู้ สะท้อนถึงการเรียนของนักเรียน และผลการจัดประสบการณ์ของครู สามารถนำผลดังกล่าว ไปปรับปรุงการเรียนการสอนให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ